ไหนวันนี้จะหนีไปหมดเหรอ ฮะ ปอบอยู่อะไรปู ไปหมด กลับหมด หรือวันนี้วันอาทิตย์นะ มันจะทำอะไรอีกคะจะทำอะไรที่บ้านที่บ้านน่าเบื่อฮะ <laughs> อ้าวอ้าวลูกใหญ่ โอ้
ถลอก
การแม่การ
เข้าขาด
มันขาด
แล้วมันเอามีดปิด
ไหนไม่สบายเหรอ
ค่ะ สบายอยู่ค่ะ
ไหนหนังภาวนา
นั่งอยู่ค่ะ
กี่นาที
ก็ นั่งแล้วก็หลับไปเลยค่ะ ก็เลยงง2 นาทีค่ะ
แปลว่าใจมันสงบเนี่ยมันจะหลับ
ค่ะ
ฮะ เดี๋ยวต้องพยายามหน่อยให้ตื่นขึ้นมา
ได้ค่ะ
แบบนี้ทำก่อนนอนก็ได้นะ นั่งภาวนานอนปุ๊บหลับเลยหลับยาว
หนูก็ไม่ตั้งใจหรอกค่ะ
แต่ กลางวันไม่ต้องหลับนะ นี่ธรรมดานะเมื่อใจมันสงบมันชอบหลับนะ
ค่ะ
ของเราไม่ต้องการยานอนหลับนะเอาแต่พุทโธพุทโธพุทโธหลับเลยหลับยาวหลับสบายด้วยฮะ
ใช่ค่ะหลับแบบมีความสุข
ฮะ นั่นน่ะสิ ในคนที่คิดมากแล้วก็ไม่เคยหลับสบายนะ คนที่คิดน้อยก็หลับสบายนะนอนสบาย นี่ก็ จิตใจก็คิดมากนะ มันอะไรอะไร
นี่โกโก้ค่ะ
โคโค่
อันนี้ผ้าเช็ดมือกับปลอกหมอน
นะเมื่อคืนก็พูดว่านะเมื่อยังคิดว่านะมันใช้ของเราชีวิตของเรานะมันเป็นสนุกอ่ะก็ไม่ต้องฟังต่อไปเมื่อคิดว่าก็เป็นลำบากก็ฟังให้หน่อยอ่ะเมื่อหาทางออกก็ต้องศีลสมาธิปัญญาศีลก็ศีลห้า ต้องรักษาให้ดีจากวันนี้ไปถึงวันตายก็ต้องรักษาศีลห้า สมาธิต้องเข้าสู่สมาธิก็ต้องอยู่กับพุทโธลมหายใจเข้าลมหายใจออก ถึงมันมีความคิดขึ้นมาถึงมันมีความจำขึ้นมา รู้ พุทโธก็มันกำลังช้าพุทโธกำลังเร็วเนี่ย มันไม่ต้องหลับนะ เมื่อไม่มีความคิดขึ้นมามันจะนอนหลับนะมันใจของเราก็ชอบนอนหลับนะแต่มันไม่ใช่สมาธินะมันไม่เรียกสมาธิมันเรียกว่านอนหลับ และพิจารณาดูนะพิจารณาดูอะไรมัน เรียกว่าสังโยชน์ใช่ไหมมัน10สังโยชน์นะมันที่ติดกับสามติโลกธาตุใช่ไหมฮะความสงสัยนะสงสัยก็มีสวรรค์อยู่นะสงสัยมีสัตว์ในสวรรค์สงสัยก็มี สัตว์นรกอยู่นะมันก็สัตว์มีที่นรกและสงสัยที่มีกรรมและมีที่ผลกรรมนะเนี่ยมันสังโยชน์ที่หนึ่งนะและสังโยชน์ที่สอง ไม่รักษาศีลวันนี้ก็รักษาพรุ่งนี้ก็ไม่รักษาวันนั้นก็รักษาก็ไม่รักษานะเนี่ยมัน สังโยชน์ที่สองและสังโยชน์ที่สามก็ที่สำคัญที่สุดนะ มันของเราคิดว่าของเราเป็นร่างกายฮะ นี่ มันนี่ตัดยากนะ เมื่อตัดได้ มันจะเข้าโสดาบันได้ ไม่ว่าก็เป็นพระไม่ว่าก็เป็นโยมเมื่อพยายามหน่อยนะก็เมื่อไม่อยากเกิดอีกฮะคนที่ไม่อยากเกิดอีกต้องพยายามหน่อยนั่นไม่ใช่ทำที่บ้านไม่ได้ มันที่บ้านก็มันมีเกะกะเยอะนะมันจะเห็นนี่นะมันเช็คคิดเรื่องนี้จะเห็นโน่นคิดเรื่องโน่นนะมันต้องอยู่ที่วัดนะมันชั่วเข้ามันอาจจะเป็นหลายปีอาจจะเป็น1 ปีอาจจะเป็น10 ปีก็ไม่ว่าอะไรถึงตัดได้นะ เพราะว่านะมันพิจารณาร่างกายนะมันไม่ใช่ง่ายๆนะของเราคิดว่าของเราเป็นร่างกายเพราะว่าของเราเกิดมาในร่างกายนะไม่เคยออกจากร่างกายคนที่ออกจากร่างกายได้ก็เห็นชัดๆนะมันของเราไม่ใช่ร่างกายจิตใจไม่ใช่ร่างกายมันจิตใจเป็นเจ้าของแต่คนอื่นก็ มันพิจารณามันลำบากนะเพราะว่าของเราติดกับร่างกายนี่มันดูแลแต่ร่างกายนะมันไม่เห็นอื่นนะไม่ได้เห็นแต่ร่างกายทุกวันนะดูแลแต่ร่างกายก็ทำงานเพื่อร่างกายและสุดท้ายก็ร่างกายนี้ก็ตายฮะ แต่จิตใจชาวของก็มัน ไม่เคยเห็นฮะ มีแต่กิเลสที่อยู่ในจิตใจที่บอกว่าเดี๋ยวต้องอาบน้ำเดี๋ยวต้องกินข้าวเดี๋ยวต้อง เดี๋ยวต้องดื่มนี่เดี๋ยวต้องคุยกันเดี๋ยวต้องดูนี่ดูโน่นดูนั่นไปนี่ไปโน่นไปนั่นนะ แต่จิตใจของเราก็มันไม่เคยเห็นนะ ต้องฝึกสมาธิเพื่อเห็นจิตใจเพื่อเข้าสู่ในจิตใจและจะเห็นเกิดอะไรขึ้นนะเมื่อเห็นเกิดอะไรขึ้นก็พิจารณาดูร่างกายร่างกายตั้งแต่เกิดมาแล้วมัน ของเรามันติดในร่างกายนี่และของเราคิดว่าเป็นร่างกายนี่แต่ร่างกายก็เหมือนรถยนต์นะคนขับกับรถยนต์ก็ต่างกันนะเมื่อคนขับ มันเกิดใน รถยนต์ก็ และตายในรถยนต์และไม่เคยออกจากรถยนต์ต้องคิดว่าก็ คนขับคิดว่าต้องเป็นรถยนต์อันเดียวกันเป็นอันเดียวกันแต่ของเราไม่ใช่ พระพุทธเจ้าก็มา นกประดู นกประดูนะบอกว่าให้ออกมาให้เห็นนะก็เหมือนกันกับร่างกายเนี่ย ให้เห็นร่างกายเนี่ยก็ไม่ใช่เราเมื่อเห็นอันนี้เมื่อเห็นสังโยชน์สามอันนะมันตัดได้นะมันจะเข้าโสดาบันได้เข้าใจไหม ฮะ วันนี้แค่นี้เองนะ เมื่อหาทางออกทุกคนก็หาทางออกได้นะ ฮะ แล้วแต่ความพยายามของเราฮะ เข้าใจ แต่มันยากมันไม่ใช่ง่ายๆนะฮะ เพราะว่า ทุกเมื่อนะของเราคิดเรื่องร่างกายนี้นะใช่ไหมฮะ แล้วไม่เคยเห็นนะมัน ร่างกายเนี่ยมันต่างกันจากจิตใจนะ โอเครับพร ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาการังเอวเมวะอิโตทินังเพทนังอุปกปปติอิจิทังปฏิทังตุมหังคิปเมวะสมิจโตสัพเพภรันตุสังกปาจันโทปนารโสยถามานิโชติระโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโค วินาศตุมาเทภวัตวันตรายโยสุขีติคายโยโคภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังบุทธาปจายโนชัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพลังภวตุสาปมังคลัง ราคันตุสาปเทวตาสาปพุทธานุภาเวนะสดาสันติภวันตุเตภวตุสาปมังคลังราคันตุสาปเทวตาสาปธัมมานุภาเวนะสดาสติภวันตุเตภวตุสาปมังคลังราคันตุสาปเทวตาสาปสังฆานุภาเวนะสดาสติภวันตุเต นี่เนี่ยที่อุดร ยังไม่รู้จักชื่อผู้ ฮะ สามีภรรยาชื่ออะไร
สุดาค่ะ
วีดา
สุดา
สุตา นะก็มา
ดาเฉย
รับ ของขวัญ
สาธุค่ะ
มาทุกวันอาทิตย์ ไหนเด็กหน่อย เดี๋ยวต้องเสริมอีกหน่อยฮะเนี่ย
เพิ่มเติมนิดๆน้อยๆแล้วก็ล้น
มันจะล้นเหรอ โอ้ยใช่มันจะล้นนะ ฮะ